ชิมเลยนะไส้มันฝรั่งเขาบอกแก อืมขอลองของอร่อยกันละกัน
เนื้อแกะนะคะ
อันนี้ก็คือเนื้อแพะ
กินกับ
แป้งกาลิกอ่ะลองเลยจ้าเนื้อแพะอือหือ
อืม ร้อนไหมน่ะ
ไม่รู้
ร้อนแน่
ดูร้อนอ่ะ เพราะว่าเขาทำแบบสดๆทุกจานเลยนะ
ๆไหลไหลเร็วไหล
เอาระวังหล่น
อืม
ดีมากเลยเหรอ
อืมแกงแพะอร่อยมากอืมอืมไม่เหม็นคาวเลย ทุกคนดู ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วกับ Cheetarchannel วันนี้นะคะ เราจะพามากินสตรีทฟู้ดอินเดียที่พาหุรัดที่ไม่ได้มีดีแค่ผ้า เออวันนี้เราจะมาเป็น vlog กินอาหารอินเดียกัน ก็อยากกินอาหารอินเดียพวกสตรีทฟู้ดต่างๆ อาหารแปลกๆของอินเดียกัน วันนี้เราก็เลยมาอยู่กันที่พาหุรัดที่ทุกคนอาจจะคิดว่า เอ้ยมันมีแค่ผ้าหรือเปล่า จริงๆแล้วร้านอาหารเยอะมาก แล้วก็พวกสตรีทฟู้ดเขาพวกร้านค้าต่างๆอย่างเงี้ยก็เยอะ ตอนนี้เรามาจอดรถกันที่อินเดียเอ็มโพเรียมอะเริ่มกันเลยเดิน vlog กันเลยวันนี้ก็กินกันยาวๆสามสี่ห้าร้าน ร้านที่เราจะไปกินกันร้านแรกเลย ก็คือชื่อร้านว่า Corner Samosa ร้านนี้จะเป็นพวกของทอด มันจะเป็นกึ่งๆอาหารคาวนิดนึงอะ
ไป
ร้านนี้เลยจ้ะคิวเยอะไหมคะ
เอาอะไรดีคะ
มีอะไรบ้างอะคะ
มีซามโมซ่าไส้มันฝรั่ง
ซามโมซ่าคืออะไรคะ
ไส้มันฝรั่งค่ะ
มันฝรั่ง
เป็นแป้งทอดไส้มันฝรั่งเหมือนพวกกะหรี่ปั๊บปะ
ใช่ค่ะมันฝรั่ง
ใช่อ๋อ เหมือนกะหรี่ปั๊บแต่เป็นกะหรี่ปั๊บอินเดียใช่ไหมคะ อันนี้ได้มาแล้วสองอย่างเป็นซามโมซ่าแล้วก็ติกกี้ ติกกี้เป็นไส้ผักปะคะ
ไส้มันฝรั่ง
ไส้มันฝรั่งติกกี้ใส่ถอดแมสชิมได้ปะ
ขยับมาหน่อย
เราต้องขยับนิดนึงเพราะว่าคนเยอะ เราจะไม่อยู่ใกล้คนมาก นี่เนื้อเป็นอย่างนี้
อืมทอดเสร็จใหม่ๆอะ
เออไส้มันฝรั่ง อันนี้ได้มาสองอย่างก่อนอีกอันนึงปลาโกน่านะรอแป๊บนึงรอเขาทอดชิมเลยนะไส้มันฝรั่งเขาบอกแก อืม อืม
เป็นไง
เหมือนอะไรอ่ะ
มันฝรั่งแบบแกงกะหรี่อะไรอย่างงี้ป่ะ
เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนอ่ะคล้ายแต่ก็มันจะมีความเป็นมันฝรั่งเครื่องเทศไม่หวานไม่เค็มเปรี้ยวนิดๆโดยรวมว่าอร่อยดีอร่อยดีกินกับน้ำจิ้มมันอร่อยน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มซอสมะขามอ่ะคล้ายๆน้ำจิ้มซอสมะขามมันจะแบบเปรี้ยวๆต้องพูดดังนิดนึงทุกคนว่าเราอยู่ข้างนอกน้ำจิ้มเผ็ดนะอันนี้ซาโมซา เขาบอกมันเป็นของกินเล่นอ่ะไส้มัน
ร้อน
เขาบอกจากเตาอะดูท่ากินด้วยทุกคนเพราะว่าคนถ่ายเตี้ยแล้วเราสูงเราเลยก็ต้องยืนกินท่านี้
ดูลำบาก
เพราะว่าถ้ายืนสูงกว่านี้เดี๋ยวเพชรจะไม่ถึง
ชอบไหนมากกว่ากัน
ชอบอันเนี้ยซาโมซ่าชอบแป้ง
แสดงว่าไม่ชอบอะไรที่มีเครื่องเทศมาก
อันนี้มันนิ่มอ่ะ เดี๋ยวไปกินร้านโทนี่ต่อไปกันดีกว่ามา
อืมทางลึกลับมาก
ใช่เมื่อกี้เราเข้าไปในตรอกกรองต่ออีกทีนึงเราจะไปร้านโทนี่กันที่ตั้งใจจะมากินวันนี้ก็คือ butter chicken หนึ่งสองก็คือแป้งนานทุกยี่ห้อที่เขามีร้านนี้แหละเดี๋ยวหาที่นั่งกัน เมนูมาแล้วจ้ะเมนูก็มีนี่ไงแป้งที่บอกจริงๆมันก็คือ feel คล้ายๆแป้งโรตีป่ะแต่จริงๆเขาเรียกแป้งนานป่ะสรุปมันนานไม่นานวะ
อืม มันต้องทำ
ไม่มี
มุกอะไรวะ
ไม่มีใครเล่นอ๋อนี่อ่านรีวิวมาบอกว่าโยเกิร์ตปั่นอร่อย
ต้องลองไหม
โยเกิร์ตปั่นแล้วก็ชาอร่อยเอามาอย่างละหนึ่งไหม
อ่ะ ลองสั่ง
อ่าแล้วก็เดี๋ยวเพิ่ม mission นิดนึงแล้วกันเมนูเยอะมากทุกคนเดี๋ยวจะสั่งเป็น butter ไก่ที่เป็นขึ้นชื่อของที่นี่นะอันดับแรกเลยแล้วก็เมนูที่ไม่เคยกินแล้วชื่อแปลกๆแล้วกันเดี๋ยวขอตัวไปสั่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเราสั่งเมนูอะไรมาบ้างพูดชื่อผิดชื่อถูกก็พิมพ์มาบอกหน่อยนะ มาแล้ว นึกว่าเย็น
ร้อน
ร้อน
นึกว่าเย็น
ก็ตอนก็ถือมาก็ถือมาอย่างเงี้ย
นึกว่าเย็นแต่ก็ถือมาก็ถือแบบสั่นเนาะ
มือสั่น
เออสั่นสั่น
นึกว่าเย็นอันนี้ก็คือชาอินเดีย
รู้ว่าเขาหนาว เคยกินแต่ชาแขกอะแต่ไม่เคยกินแบบ
เฮ้ย กลิ่นไม่เหมือนชาเลยอะ
นมนมเหรอ
ไม่นม
มันไม่นมนะมันจะแบบชาชา
กลิ่นเหมือนขิงเหมือนน้ำขิงจริง
หืม เป็นไงงง
เหมือนเอาน้ำขิงใส่ใส่ผงชานมอ่ะเออเหมือนกินชานมผสมขิงอ่ะน้ำขิงอ่ะทุกคนน้ำขิงร้อนๆอ่ะแต่คิดว่าถ้ากินแบบเย็นน่าจะอร่อยกว่าทุกคนวันนี้ร้อนแบบร้อนมากนี่เรานั่งอยู่ข้างๆสะพานเหล็กนั่งข้างๆเลย
ชานม ใช่ใช่ จะไปนั่งกินของร้อน
ไหน
นั่งริมคลองเห็นปะลุงเขานั่งพายเรือคายัก
ไม่รู้จักสะพานเหล็ก
อันนี้คือแกงแพะชื่อที่เรียกว่ามอนตอนมาซาระอันนี้คืออะไรคะ
Matar pani ni shaitani.
มาแล้วค่ะอาหารของเราวันนี้เมื่อกี้มีมีมาเพิ่มอันนึงอันนี้เป็น butter chicken
น่ากินมาก
โอ้ยน่ากิน
ก็คือตอบโจทย์ฝนมากเพราะว่าฝนเป็นคนชอบกินไก่ที่มันเป็นเนื้อเนื้อเป็นมนุษย์ไก่อะแป้งเราสั่งไปสามแบบมีแป้งหน้ากระทะแบบกรอบๆนี้แป้งแบบ garlic แบบกระเทียมแล้วก็เป็นแป้งธรรมดา
แล้วก็อันนี้ โรตีธรรมดา
เออมาเริ่มกันเลย
เอาลอง original ก่อน
original
เริ่มไหนหนูว่าเริ่มที่อันนี้เพราะอันนี้คนคุ้นเคยสุด
อ่ะหืมทุกคน เห็นเนื้อไก่ปะ
ใส่ไปเลยอืมไก่ใหญ่มาก
เอาเลยนะ หืม
ร้อน เป็นไงร้อน
ร้อนเฮ้ยอร่อยอ่ะ รสชาติของ butter chicken มันก็คือแบบแกงกะหรี่แบบนัวๆเค็มๆมันๆหอมเครื่องเทศ
ไม่หวาน
ไม่หวานมันจะแบบมันเค็มอ่ะเออมันอร่อย <laughs> เป็นคนกินเค็มทุกคนมันก็เลยตอบโจทย์มากอันเนี้ยดีให้สิบดาวแต่อยากลองที่สุดขอลองของอร่อยละกันอันนี้ก็คือเนื้อแพะ
เนื้อแกะอ่ะ กินกับ
แป้ง garlic อ่ะลองเลยจ้าเนื้อแพะอือหือ
อืม ร้อนไหมน่ะ
ไม่รู้
ร้อนแน่
ดูร้อนอ่ะเพราะว่าเขาทำแบบสดๆทุกจานเลยนะ
ๆไหลไหลเร็วไหล
เอาระวังหล่น
ไปไป
อืม
ดีมากเลยเหรอ
อืมแกงแพะอร่อยมากอืมอืมไม่เหม็นคาวเลยทุกคนดู ไอ้มันอร่อยมากเลยอร่อยจริงมัน feel เหมือน
มัสมั่นอะแต่ไม่หวานนะ
อืม
แต่เค็มกว่าอันนี้
เนื้อแพะคือแบบไม่เหม็นเลย
ไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่นเลยแล้วก็แบบมันเอ็นมันหนึบเมื่อกี้กินตรงเอ็นพอดีทุกคนแล้วมันหนึบหนึบอะแล้วเครื่องแกงอะมันจะแบบ มันมันนัวๆหน่อยอะ garlic ก็กระเทียมมาเป็นเป็นชิ้นอะ อร่อยดี เมื่อกี้ต้องให้น้ำจิ้มมันด้วย
อันนี้คือจิ้มได้กับทุกอย่างเลยเนาะเมื่อกี้เขาบอก
อืมเขาบอกว่ากินแล้วก็เอา top อะน่าจะน้ำจิ้ม top เลยอยากชิมน้ำจิ้มจะได้เตรียมตัว
คิดไม่ออกอ่ะ
ทำไมงง
เหมือนมะเขือเทศบดอะใส่เกลือขิงมะเขือเทศข่า <laughs> ไม่รู้กลิ่นแม่งเหมือนตะไคร้อะมาลองต่อไปมั่งนี้เราลองกับแป้งนี้ดีไหมแป้งแบบหน้ากระทะที่แบบไม่ไหม้หอมๆเกรียมๆ
ได้อันนี้คือแป้งอะไร
อ๋อมันน่าจะกรอบๆไหม
หน่อย อืมอันนี้ลองกินกับชีสชีสอันนี้เป็นชีสแบบ
ร้อนมาก
butter cheese อะเมื่อกี้
อุ้ย
ไอ้ก้อนๆนั่นคือชีสเหรอ
ชีสไม่ใช่เต้าหู้นะชีส ทำใจก่อน
ปริ่มปริ่ม
อืม
มันเป็นยังไงคะ
อร่อยปะน้ำมันอร่อยอืมอืมชิมชีสให้ดูเป็นก้อนๆ
ทำไมเหมือนกินเต้าหู้อ่ะ
อืม texture เหมือนเต้าหู้แต่มันคือชีสอะชีสที่แน่นๆ
แต่อันนี้กับอันนี้เข้ากันมากเลย
เออเราเลือกแป้งได้ถูกนะตอนกินแป้งอะกินอาหารอินเดียสิ่งหนึ่งที่ลืมไปได้เลยคือความอ้วนเพราะอ้วนแน่ๆเพราะแป้งแบบกะทิแบบแน่นอันนี้เป็นจริงๆมันต้องเป็นผักโขมบ้างทุกคนมันเป็นเขียวๆอะมันเป็นชีสผักโขมเหมือนกันอะเหมือนถั่ว อืม
ถั่วลันเตาปะเอ๊ะ
ใช่
ใช่ไหมมันเหมือนกัน
เหมือนกันนะแค่เพิ่มถั่ว
ชอบไหนสุด
เออชอบไหนสุดทั้งหมด
ชอบแพะ อันไหนที่กินซ้ำอ่ะก็คือชอบอันนั้นอืม
ถ้าน้ำแกงอะ
น้ำแกงเหรอชอบแพะอยู่ดีอ่ะลองลงมาก็ butter chicken
แล้วแป้งล่ะคะ
แป้งที่ชอบอ่ะชอบ garlic สุดแล้วก็อันนี้แป้งแป้งเนี้ยธรรมดา
เรียงตามความเค็ม
เขาเก่งมากนะที่เขาทำให้ไม่กลิ่นอ่ะ
เครื่องเทศเขาแน่นไง
แล้วเครื่องเทศที่เนี่ยไม่รู้ไม่รู้คิดเองหรือเปล่าตอนแรกคิดว่าพวกอาหารอินเดียจะแบบเครื่องเทศฉุนเวอร์อ่ะ
น่ากิน
แต่นะมันเป็นแบบฉุนแบบหอมอ่ะมันเป็นกลิ่นแบบ รับได้แล้วอร่อยอ่ะร้านโทนี่ถ้าใครมาก็มาลองสั่งตามที่ตาสั่งแล้วกันทุกคน
เจ๊ชิมโยเกิร์ตด้วยโยเกิร์ตมาแล้วเนี่ย
อร่อย move on จากแพะไม่ได้เลยอะอร่อยอันนี้ก็คือโยเกิร์ตปั่นที่อยากลองมาก ไม่ไม่กินเลยเลยอะ
ลองชิม
เหมือนยาคูไหม
ชิมเข้าไปยังไง
ชิมแล้ว <laughs> ชิมแล้วสิเหมือนบีทาเก้นเหมือนยาคูผสมกันแล้วก็ใส่นมจืดลงไป feel กินเหมือนกินดัตมิลนมเปรี้ยวอะแต่ว่ามันมีความนมเหมือนอันนี้นึงชอบชอบชอบกินโยเกิร์ตอยู่แล้วไงเดี๋ยวไปกินต่อทุกคนเพราะว่าจะไป enjoy กับแพะแล้วเดี๋ยวเจอกันร้านหน้าต่อจากร้านโทนี่เราก็เฉลือบมาเห็นน้ำปั่นแบบอินเดียคนบอกว่าดูอิ่มๆนะคะ
แทะแทะลอกไปเลยคนเดียวทั้งจาน
ใช่ค่ะ ตอนนี้อยากให้ทุกคนเห็นฟันมากเลยอะฟันเป็นสีเหลืองแล้วอะ กินไปเมื่อกี้อยู่ข้างๆเลยทุกคนเส้นเนี้ยทั้งเส้นเลยนะเห็นปะลากยาวไปหมดอะแบบสตรีทฟู้ดอินเดียทั้งหมดเมื่อกี้มันล่อตาล่อใจมากลองไหม
มันมีแบบเค็มด้วยนะ
เอาไงดีอะเราจะเอาอร่อยหรือเราแปลกอะโหวตมันจะเป็นครั้งแรกของเราเว้ยคนกินเค็มลองเค็มอะเราลาซี่เค็มหนึ่งแก้วค่ะ ใช่ใช่อันนี้ ทำไมเขาหัวเราะอ่ะเขาหัวเราะเมื่อกี้เขา
के नम्किन मागेका कि किन नि हो?
ใช่ค่ะ อร่อยไหม
อร่อยหวานอร่อย
ไม่ ไม่
เออเขา
เอาหวานก็ได้
เอาหวานเถอะ
मिठा दे यो केही न केही यस्तो के दिन्छ
เอาหวาน เอาโอเค
पचास बाटค่ะ
ลาซี่หวานจะสั่งเค็มแล้วโดนห้ามเมื่อกี้ไม่ให้สั่งจะลองแล้วกันมันจะเหมือนโยเกิร์ตแต่กลิ่นหอมนะกลิ่นนมนมแบบนมนมอ่ะ อร่อยอะ มันเหมือนนม จริงๆมันคล้ายร้านเมื่อกี้นะแต่อร่อยกว่ามันนมมันเยอะกว่าแล้วมันก็มีความเปรี้ยวน้อยกว่าแล้วก็เข้มข้นกว่ามันเหมือนพอกินไปสุดท้ายแล้วมันเหมือนได้กลิ่นนมในคออ่ะเออมันนัวอันนี้กินได้เรื่อยๆ
อืม
ถือว่าเป็นการล้างคอได้ดีหลังจากที่กินแกงเคอรี่มาเมื่อกี้แบบหนักหน่วงแล้ว
แต่ร้านนี้เขาดูขายทุกอย่างเลยนะอาหารเยอะมากเนี่ยถ้าเห็นอันนี้คือแบบ
ใช่ชื่อร้านว่ามาม่ารีสอร์ท
อืมเนี่ย
ร้านเนี้ยน่าจะเป็นร้านดังด้วยเพราะว่าคนเข้าตลอดเลยแต่ว่ารู้สึกอิ่มจากร้านเมื่อกี้แล้วเราต้องไปหาของกินเล่นเมื่อกี้เห็นร้านเนี้ยน่าสนใจมากก็คือเห็นปานิปุริร้านนี้น่ากินเดี๋ยวเราไปลองร้านนี้กันโอเคเอาหนึ่งที่ค่ะ Thank you มาแล้วกูก็น่ากินอยู่นะ ชื่อว่าพานิปุริลองเลยเขามีน้ำซอสสองแบบอะ เหมือนน้ำจิ้มน้ำส้มแบบในก๋วยเตี๋ยวอะ เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเรากินอะกินเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยไม่รู้ใส่ผสมกันหรือเปล่าลองนะลองดูอันนี้มันน่าจะเป็นแป้งแบบเหมือนแป้งเกี๊ยวอะ เดี๋ยวถือไว้แล้วแหละ
วางวางได้นะ
อืมแป้งอร่อยนะ มันฝรั่งเหมือนเดิมทุกอย่างในนี้คือมันฝรั่งแล้วก็มีถั่วมีหอมแดงมีซอสเขียวๆซึ่งไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันอืมรู้แล้วเหมือนอะไร มันคือทาโก้อร่อยอืมอร่อยอ่ะเขากินอย่างนี้ป่ะ
แต่พอดีช้อนเลยนะ
อืมดีหอม
ทำน่ารักเลย
อ่ะหลังจากที่กินข้าวสลับหวานนิดหน่อยแล้วแล้วเราจะไปกินหวานให้เต็มที่กับร้านของหวานอินเดียเป็นร้านที่อยากลองมากร้านนี้เป็นร้านที่ดูรีวิวมาเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ากินหลายอย่างมากนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปกินร้านนั้นกันแต่ว่าเมนูร้านนี้เยอะมากทุกคนเดี๋ยวจะขอโยนไปคลิปหน้าต้าจะลองทุกเมนูของหวานอินเดียกันงั้นเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็ตัดไว้เท่านี้แล้วกันเพราะว่าที่ให้ดูของคาวมาก็หลายร้านแล้วเนาะที่ลองกินใครอยากจะมากินตามก็มาได้นะจ๊ะที่พาหุรัดไม่ได้มีดีแค่ผ้าที่นี่มีสตรีทฟู้ดอินเดียด้วยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Cheetarchannel ด้วยนะจ้าวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ทำไมตาลอยแล้วอะ
ฮะ
ตาลอยแล้วอะไหวเหรอ ยังไหวใช่ป่ะขนมหวานนี่
ไหว ไหวขนมหวานทั้งร้าน
ก็คือที่ตาลอยคืออะไร
อิ่มไง
อิ่ม
ไม่เห็นแป้งเมื่อกี้เหรอสั่งมาตั้งกี่จาน แกงแพะแกงแกะกินอยู่คนเดียวแล้วเมื่อกี้กินไปหมดจานเลย
แล้วอร่อยไหม
อร่อย
เออ จบ
อันนี้ก็อร่อย
<laughs> ป่า
ปานิปุรีก็อร่อย
เออแต่อร่อยทุกอย่าง
ปานาโก้ก็อร่อย ปานาโก้คืออะไรวะ
อะไรคือปานาโค
ซาโมซ่า
ซาโมซา
ซาโมซ่าร้าน corner อะอร่อย